รู้อะไรมาเยอะแยะแล้วพี่น้องแม่นบอกพี่น้อง
อืม
ส่วนเราก็ไม่ได้ไปยุ่งไปเกี่ยวกับเขาอยู่แล้วพี่น้องเราไม่ได้สนใจไม่ได้หัวซาเขาอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี
อืม
ผมไม่ได้ไปยุ่งไปเกี่ยวกับเขาอยู่แล้วไอ้คนพวกนี้
เราไม่ยุ่งกับใครอยู่แล
เราไม่ยุ่งกับเขาอยู่แล้วพี่น้อง
้ว เออ
เออไม่ได้ไปสนใจไม่ได้ไปให้ค่าให้คุณกับ
ไม่ได้ไม่ได้ว่าแค่สองคนนี้นะหลายๆคนที่อยู่รอบนอกอะไรไม่ไม่เคยยุ่งกับใครไม่เคยคุยกับใคร
กับคนพันนี้ หลายๆคนเราก็ไม่ได้ยุ่งไปเกี่ยวกับเขาอืม รอบนอกรอบใน
ทักทายอยู่ปกติอยู่แต่ว่าไม่เคย
แต่เขามาเขามาคุยกับเราเราก็ทักทายธรรมดาพี่น้องเอ้ย
นี่อืม อืม
มีแต่เขาแหละเข้ามาหาผมผมไม่ได้เข้าไปหาเขาพี่น้อง
นี่มาแอบอ้างว่าเจ้าเจ้าส่งข่าวให้เขาบอกเจ้า
เออ โอ้ย
รายงาน อ่าเรื่องลุงพลให้เขาฟังบอ
เออ มันบอกว่ามันมีคลิปมึงเอาออกมาเลยมึงแน่จริงออกมาโลดเดี๋ยวนี้บอกมันแน่พี่น้องเอ้ยเออเอามา
เออ มึงคุยกับกูตอนใดอยู่วะ
เออมึงคุยกับกูตอนไหนวะอีสัตว์อืมมึงโอ
ปั่นน้ำเป็น้โตได้คักขนาดโอ้แค่
ย พูดได้เก่ง
แค่เรื่องนี้เนาะ
เอออี
บอกแล้วงานนี้จบยาก
เอออีเหี้ยนี่โอ้มันได้ตังมาเยอะเลยพี่น้องน้ำหลายล้านพี่น้องเอ้ย
จบยาก จบยาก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 
อืม
เออหลายล้านนะครับเอฟ
ให้ชิดการ
ซี อีสัตว์นี้
บอกบอกแล้วยังให้ช่างตั้มขึ้น
เออไม่ใช่น้อยโอ้กูคอยสิดามันหัวมือตายผู้อีมาดามลาเต้อันนี้พี่น้อง
อืม
เออ ด่าจะมันกูขุดหลุมรอมึงแล้วกูบอกมึงแล้วนะนี่หลุมก็ฝังแล้วมึงมาเลือกเอาชอบหลุมไหนเดี๋ยวกูจะส่งเคราะห์มึงให้อีสัตว์ ขนาดเครื่องบินยังเข้าทางขวางเลยอีเหี้ยนี่พี่น้อง เออ เออมันรับไม่ได้พี่น้องเอ้ยเออ มึงอย่าเล่นกับกูมันคนละชั้นกับกูคนละแบบ
อืม
เออ
มาหาแสงกับกูเหรอแต่ละ
มาแสง
เออมาหาแสงกับกูเห
คน
มาแสงมาแสงมาแสง
รอกูไม่ได้สนมาด่างมาลายมาแดงมาดำนี่พี่น้อง
อืม
มันคนละชั้นเด้อกับกูมันคนละสไตล์คนละ อันนั้นแล้วอืม
มันมาหาแสงไอ้กากอะไอ้เหี้ยเนี่ย
อืม
ไอ้พวกนี้พี่น้องเอ้ย กูไม่ได้สนใจพวกมึงเลยไม่ได้อยู่ในสายตากูได้สามพวกเหี้ยนี้พี่น้อง
เออ
เออมันมามึงสร้างประโยชน์อะไรพี่น้องนอกจากมึงมาขายของมึงมาหาเงินมึง
เออ
อืม
มึงบอกว่ามึงมาช่วยลุงโอ้ยมาควายอีควายมึง
ผ่านกระทบถึงกูแล้ว
อืม
เออมึงมาช่วยอะไรเขาไม่ต้องการให้มึงมาด่ามาว่าให้เขาโอ้ยมึงเข้ามาพวกมึงเข้ามามีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาพี่น้อง
เออ เออ
เอฟ ซี
มาฟังไว้กาก
เออ มึงมาฟังกู กูไม่ได้สนใจกับมึงเลยเออกูไม่ได้ให้ค่าอะไรมึงเลยกูไม่ได้สนใจเลย
เขามีผู้หลักผู้ใหญ่นะอย่าเข้าไปนะ
ใครกูไม่กลัวใคร
เออ
เออมันสิรักสิใหญ่เท่าใดกูยังงัดคือเดียวล่ะ
เออ
เขาจะเคลียร์แม้
เออ
มาฟังไว้กากมาฟังไว้
กระทั่งศาลเลยนะ
หืม
เขาจะเคลียร์แม้กระทั่งศาลเลยนะ
นั่นเลย
อืม
ก็
เซิน
เคลียร์สารได้พุ่นติ
โอ
คนพ่อคนแม่ไป
เซ็นลายเซ็น้กิ๊กเดียวเลย
โอ
โอ้โห
นะ
้เก่ง
เฮ้ยชิดยิ่ง
ย
จัง
กว่าชิด
เออ
เอ้ยหลุด
กากเส้นใหญ่งั้นเลยเหรอ
ทำ เอ
เคลียร์โอ้โหเส้นใหญ่เคลียร์สารได้
อ เส้นนั้น
โอ้ย
ด้วย
เส้นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอซีด
เออกากเส้น
โอ
อืม
ใหญ่อย่างนั้นเลยเหรอ
บอกบอกมันไป
้
ไม่ใช่
เคลียร์คดีมันก่อนไหม
อืมมันไปเคลียร์มันก่อน เออกูไม่กลัว เออพวกเหี้ยนี้พี่น้องเอ้ย ต้องพูดให้ เอฟ ซี ฟังแล้วพี่น้องวันนี้เนาะเพราะสันดานของมันมันเป็นยังไงพี่น้องเอ้ยมาเกาะกระแสเขาเพราะอะไรพี่น้องเงินทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย
อืม
เอฟ ซี
อืม
แมน
อืมเมื่อก่อนมันเห็นมันมาพี่น้องเอ้ยกกอกมันรู้จักไหมโอ้ยฝันพี่น้อง
นะ เออ
รู้หาอะไรพี่น้อง เออ มาแล้วก็โอ้ยทำตัวกวนตีนอย่างว่าอัดมันจะบอกว่าหาเนี่ยบ่าเออ
อืม
ยกยกแงกโยนมาดีดของมันเมาพี่น้อง
รู้แล้วว่าคืนพักที่ไหน
เออตีนหุบสะบอนี่ว่าพี่
เคยไปพักอยู่
อยู่ข้างหลังนะอยู่
น้องเอ้ย
เกาะแก้วอ่ะอยู่หลังโรงแรมอะไรเลย
เอออย่ามาแสดงพี่น้อง
อยู่ข้างหลังไอ้มุกดาวิว
โรงแรมใหม่นั่นแหละ
อืม
รีสอร์ทอันนั้นมันเป็น
อีดากดำนี่ก็ไม่ธรรมดาได้พี่น้องเอ้ย
เดียวกันมันอันมุกดาวิวเป็นโรงแรม
อีนี่ตัวการเลยตัวดีเลย
ข้างหลังเป็น
อ่าข้างหลังเป็นอ่ารีสอร์ท
พี่น้อง
รีสอร์ท
มันรวมหัวกันปั่นพี่น้อง
มุกดาวิวเหมือนกัน
มี
รวมหัวกันพี่น้องเอ้ย
มีอะไรฝากฝากถึงไอ้กากปะ
ฮะ โอ้ยมีแต่ส้นตีนนี่แล้วฝากให้
ไอ้กากอะนะ
เออ
เจอนะผมนี่มันไม่โดนไม่โดนตีนี่อย่าเรียกเรียก้นี้เลย
โอ ยมัน
ส่งไปกัน
ช่อง YouTube ก็เปิดแล้วเปิดอีกจากจากซองหน่อย
มันโกหก เอฟ ซี ว่าช่องถูกปิดอย่างง้นอย่างนี้อีหานี่อีลาตายนี่ก็คือการอีลาเต้นี่พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
เออมันช่องมันไม่รู้กี่ช่องพี่น้อง เอฟซี
อืม
เออ มันบอกว่าเออช่องอ่าไลฟ์สดไม่ได้เดี๋ยวทำช่องใหม่อย่างง้นอย่างนี้โอ้ยถ้าแท้ก็มึงเป็นแบบนี้พี่น้อง
อืม
อืม
มันสร้างช่องขึ้นมาพี่น้องเพื่อไปขายช่องพี่น้อง
อืม
อืม
เออมันไปเปลี่ยนชื่อช่องนะครับ เอฟ ซี
อืม
ถ้าผู้ติดตามเยอะมันโอ้ยช่องละหลายแสนนะครับ เอฟ ซี
แม่น
เออเรารู้พี่น้องเราไม่อยากพูด มันถึงเวลาแล้วนะครับเราต้องพูดนะครับ ต้องให้ เอฟ ซี ให้ประชาชนนะครับ เอ่อกับท่าแท้พวกนี้ออกมานะครับ เอฟ ซี ถ้าผมไม่พูดวันนี้นะครับ เอฟ ซี กินไม่ได้นอนไม่หลับวันนี้นะครับ เอฟ ซี
อืม
ถ้าไม่ได้บอกกับ เอฟ ซี วันนี้นะครับ เออเราก็ดูพฤติกรรมมันมาห่างแล้วพี่น้องเนาะกับไอ้คนพวกนี้นะครับ
อืม
เอฟ ซี กูไม่เชื่อว่าช่องมึงถูกปงถูกปิดพี่น้องมันไปขายช่องพวกนี้นะครับทำช่องขึ้นมาใหม่นะครับมีคนติดตาม เออเยอะๆมันก็ขายไปช่องละแสนสองแสนแบบนี้นะครับเอฟ
เออ
ซี
อืม
เออขายช่องต่างประเทศหรือช่องอะไรพี่น้อง เราก็พอจะรู้ๆนะครับ เอฟ ซี ไม่ได้ไม่ถูกปิด
เออ อืม
นะครับ เอฟ ซี อืม
เละไอ้กามึงเละ
อย่าไปหลงเชื่อมันพี่น้องไอ้คนพวกนี้นะครับ เอฟซี
อืม
เออมึงจะออกมาพูดให้กันเชิญกูไม่กลัวเอออีมาดามนี่ อีมาดามลาเต้อีมาดามลาตายอีดากดำอืม
ไปได้ไงทางนี้ เขาปิดแล้ว
ใช่มันขายช่องแม่นความคอยมับพี่น้องเอ้ย
ขายช่องไหมขายช่อง
เออ แต่หีมันก็ยังขายพี่น้องจะว่าแต่ช่อง
มันก็ อ่าแล้วเรื่องแล้วเมื่อกี้คลิปนี้เรื่องจริงแล้ว
เออ อีห่านี่พี่น้อง เขาไม่เอาเพราะมันอะไรพี่น้องมันหลวม เออเครื่องบินเข้าพร้อมกันทีละสามลำพี่น้องเข้าก็เข้าทางขวางอีกพี่น้องเอ้ยนะครับ เอฟ ซี ไปรู renovate หมอก็ซ้ายหัวพี่น้องไป renovate ไม่ อันเสือกข้าวพี่น้องเขาหยิบพี่น้องเอ้ยเออเป็นธรรมดาบ่พี่น้อง อีเหี้ยนี่เหลืองยาแม่มันดอกพี่น้องมันสนใจดอก เออเพราะรวยย้อนดอกว่ามันสะใจแน่
เออ เออ
เออไม่ได้ยากว่าเหลืองบ่เหลืองพี่น้อง
อืม
เออ
อืมสนใจแม่ดอกพี่น้อง
แมน
อืมเอาความจริงไม่มาพูดเราไม่ต้องสนใจกับ
เออ
รายลงรายได้เหลืองบ่เหลืองกระย่ามันดอกพี่น้อง
จัดมัน
อืมจัดมัน
เสือก
ฝังมันพี่น้องเอ้ยวันนี้
กูขำเครื่องบิน
อีเหี้ยนี้
สามลำ
โอ้ยเข้ากองพันเทละสามลำไปแล้วสิเอ้ยเข้าทางขวางโดยซ้ำนะเฮ้ยอืม <laughs> เอ้าหงึดหลายพี่น้องรุ่นนี้
เสือกข้าวแปลว่า เสือกข้าวเสือกข้าวนี่แปลว่าไอ้แปลว่า
เออ ว้ายังนี่แล้ว
แปลว่าเชือกเชือกใยยักษ์
โอ้ยเสือกข้าวเสือกใหญ่แล้วสิเอ้ย
เชือกใยยักษ์
อืมย่างดีอีกด้วยซ้ำนะเขาหยิบพี่น้อง
ที่ที่เขาเรียกอันนั้น
อ๋อ
ภาษาอีสานเรียกเสือกข้าว
เออเสื้อข้าว
เสื้อขาว
เสื้อเส้นใหญ่ๆนะพี่น้องเสื้อขาวๆนะ
เชือกเชือกใยยักษ์อ่ะ
เออพี่น้องก็จะรู้อยู่เนาะพี่น้องว่ามันเป็นยังไงเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมหมอก็จนส่ายหัวพี่น้องเอ้ยรุ่นนี้เออ รุ่นแล้วพี่น้องรุ่นเราสเตนเลสเขาเอิ้น <laughs> เออ เนี่ยหน้ามันไม่เปิดหน้าเพราะอะไรหน้าเป็นขี้ไก่เหี้ยนี่พี่น้องเนาะเออเรารู้แล้วนะครับ เอฟ ซี หมอก็ส่ายหัวรักษามาหาอีกด้วยอีเหี้ยนี่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี มันไม่ยอมเปิดหน้าเปิดตานะครับ เอฟ ซี หน้าตามันอัปลักษณ์นี่เองนะครับ เอฟซี
อื มเป็นงั้นเองเหรอ
อืม
ช่างตั้มกำลังมาแรง
หน้าตามันอัปลักษณ์นะครับ เอฟ ซี
อืม
เขาบอกว่าช่างตั้มกำลังมาแรงก็เลยมีมี
เออ
มีมีแสง
คนอยากจะเออยังมี
โอ้
แล้วก็
คนอยากจะหากระแส
ยเดี๋ยวกูจัดให้เออ
เออ
เออ
คำเรื่องเครื่องบินบละ
ทั้งด่างทั้งดำนะตอนนี้นะ
แม่นดี
เออไอ้ด่าง
เออ
ได้พี่น้องเอ้ย
ไอ้ดำด้วยไอ้ไอ้ก้าไอ้ก้าไอ้ก้า
เออ
เออ
มันสอนช่างตั้มอยู่ตอนนี้
เออ
โอ้ยมึงอย่ามาสอนกู
มึงจะมาสอนทำไม
ไม่ได้พ่อกูมา
เออ เออ
แม่มาสอนมันยังไม่ฟังเลย
กากมึงดัง เออแม่กูสอนไม่ใช่มาด่ากูเอ
เออ
<laughs>
อ
เออ
อืม
ไม่ต้องมาสอนกูดอกกูรู้
มึงสอนตัวเองก่อนไอ้ก้าไอ้ชั่ว
อืม
เออ ไปสอนตัวมึงก่อนก่อนอย่ามาสอนกูเออขนาดแม่กูยังไม่ฟังเลยมึงเป็น
เออ
สวัสดีค่ะ
ใครมาสอนกู
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ค่ะ